จังหวัดเลย ขอเชิญเที่ยวงานเชียงคาน Light Digital Art ผาสาดลอยเคราะห์ พาเลาะริมโขง สัมผัสประสบการณ์มหัศจรรย์แห่งแสง สี เสียง ผสมผสานกับวัฒนธรรมพื้นถิ่น เบิ่งและเชียร์การประกวดผาสาทลอยเคราะห์ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 25,000 บาท ร่วมสนุกกับกิจกรรม DIY ผาสาทพาโชค 7 มื้อ 7 สี ขันหมากเบ็ง หล่อเทียนพญานาคเสริมสิริมงคล เบิ่งการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน รำวงย้อนยุค หมอลำกลอน แล้วก็หมอลำซิ่งสุดมัน มาม่วนกับคอนเสิร์ตศิลปินยุค90 พ้อกับโรส ศิรินทิพย์ ปันไพบูลย์เกียรติ เสถียรทำมือ อาร์ม ซันเดอร์ จัส และวงมูซู มาแซบกับอาหารท้องถิ่น สินค้าภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมริมโขง พิเศษพ้อกับเมนูสุดสร้างสรรค์จากเชฟบิ๊กภูริพัฒน์ใจวีรวัฒนากุล ผู้ชนะจากรายการสตาร์เชฟไทยแลนด์ นั่งรถรางเที่ยว ไหว้พระขอพร 5 วัด 5 พุทธคุณ วัดท่าคก วัดป่าไต้ วัดมหาธาตุ วัดป่ากลาง และวัดศรีคูนเมือง พร้อมรับของที่ระลึก 14 ฮอด 21 มีนาคมนี้ พ้อกันที่ลานวัฒนธรรมวัดท่าคก อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยเด้อจ้า